กราบสวัสดีนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นะครับ ก็วันวันนี้นะครับก็มีในส่วนของแบงค์อีกหนึ่งรุ่นละกันที่บอกว่าหายากเนาะแล้วก็มีการเล่นหากันในตลาดนักสะสมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แบงค์นี้เป็นแบงค์โพลิเมอร์นะครับ แล้วก็ถูกน่าจะยกเลิกการผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับผม จุดนี้นะครับที่ทำให้แบงค์มีราคาเนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะครับ ได้ทำการศึกษาไปพร้อมๆกับผมนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ แบงค์ที่เขาพอจะมีราคาเล่นกันนะครับ ผมก็ไออ้วนนะครับ แต่ก็ต้องประทานโทษนะครับ เพราะว่าแมวนะครับ กวนนะครับผม ก็โอเค ให้ทุกคนดูเนี่ย ดูก่อนด้านหน้าเลยนะครับ ดูก่อนด้านหน้าเลย ถามว่าให้ดูทำไมนะครับ เพราะว่าเนี่ยในส่วนของพวกแบงค์ที่เขาเล่นกันเนี่ยอยากให้ทุกคนเห็นนะครับว่า การดูเนี่ยมันดูยังไงนะครับ จุดหนึ่งเลยนะครับ ให้ทุกคนดูเลขนะครับเจ็ดหนึ่งสี่เก้าเจ็ดหกสี่แล้วพอดูตรงนี้เสร็จปุ๊บคุณมาดูตรงนี้ต่อเจ็ดหนึ่งสามนะครับเจ็ดหนึ่งสี่อันนี้สามนะครับ ในภาษานักสะสมนะครับเขาจะเรียกกันว่าแบงค์เลขเคลื่อนหรือเลขไม่ตรงนะครับ ดูนะครับเจ็ดหนึ่งสี่เก้าสามหกสี่เอาไว้ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเจ็ดหนึ่งสี่เก้าเจ็ดหกสี่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวเลขไทยบ้างนะครับเขาเรียกว่าเลขไทยไม่ตรงกับเลขอาราบิกนี่อันนี้เป็นเจ็ดหนึ่งสามนะครับอันนี้เป็นเจ็ดหนึ่งสี่นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเจอถ้าเจอในรุ่นนี้ เล่นๆกันในใบนึงเนี่ยประมาณสักสามพันเริ่มต้นเนี่ยไม่สวยได้แน่นะครับหนึ่งพันบาทนะครับผมก็อยากเวลาจะใช้แบงค์หรือใช้อะไรเนี่ยอยากให้ทุกคนสังเกตนะครับ เดี๋ยวย้ำให้ทุกคนฟังอีกรอบนึงนะครับผมดูนะครับเจ็ดหนึ่งสี่นะครับ ตรงนี้เป็นเจ็ดหนึ่งสี่ตัวเลขไทยเป็นเจ็ดหนึ่งสามมันจึงไม่ตรงกันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เป็นเจ็ดหนึ่งสี่นั่นเองนะครับ ถ้ามีแบบเนี้ยใบละหนึ่งถึงสามพันบาท ผมรับซื้อให้จริงนะครับผม ก็สำหรับข้อมูลนะครับ อัปเดตข่าวสารในคลิปนี้ก็มีแค่เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมก็นะครับ ถ้าบังเอิญไปเจอนะครับ สภาพที่ไม่ไม่ค่อยสวยก็ใบละพันนะครับ ถ้าสวยๆเลยก็ใบละสามพันนะครับ ผมตามนี้นะครับ ถ้ามีนะครับคอมเมนต์แบบนี้เลย เอาภาพจากตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เอามาเทียบให้ผมดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปให้แล้วกันนะครับผม